ทุกคนทราบไหมคะว่าแสง UV เนี่ยมีอันตรายต่อดวงตามากเลยนะคะ เพราะว่าก่อให้เกิดโรคต้อกระจก ต้อลม ต้อเนื้อ จอประสาทตาเสื่อม หรือแม้กระทั่งกระจกตาอักเสบ มันก็ทำได้เหมือนกันค่ะ UV เนี่ยมีหลากหลายชนิดนะคะ อันดับแรกเลยคือ UVA ค่ะ เป็นแสง UV ที่ทะลุทะลวงผ่านตั้งแต่กระจกตา เลนตาไปจนถึงจอประสาทตา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ต้อกระจก หรือแม้กระทั่งกระจกตาอักเสบค่ะ ส่วน UVB เนี่ยเราเจอน้อยกว่า เพราะว่าเจอโอโซนเนี่ยค่ะกั้นไป แต่มันก็ยังทำให้เกิดตัวต้อกระจกได้ด้วยเหมือนกันค่ะ อันสุดท้ายคือ UVC ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะความสามารถในการทะลุทะลวงน้อยนะคะ แต่มันก็จะทำให้ผิวหนังของเราไม่เกรียม รวมทั้งทำให้กระจกตาอักเสบได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เราควรจะต้องป้องกันเจ้าแสง UV เนี้ยไม่ให้เข้าดวงตานะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆ คือการใส่แว่นกันแดดค่ะ อันนี้จะช่วยได้ดีแล้วก็ตรงจุดที่สุดเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบใส่แว่นกันแดดเนี่ย ก็สามารถใช้พวกร่มหรือว่าหมวกป้องกันได้นะคะ จะช่วยทำให้คุณถนอมสายตา แล้วก็ชะลอการเป็นโรคต่างๆอย่างที่หมอพูดมาทั้งหมดได้เป็นอย่างดี ทำให้ดวงตาของเรามองเห็นได้อย่างคมชัดอยู่กับเราเป็นนานๆนะคะ